เงียบไปแล้วท่านผู้ชม เงียบ แต่ผมมองดูว่ามัน จันมันหนักๆนะเนี่ย จันมันหนักนะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยนนอุ้ย เห็นแล้วลองดูกันหน่อย เผื่อฟุกมีตัวนะ ไม่มีก็ปล่อยไว้อะรอบนี้ไม่ใช่ปัญหาเนี่ย ยังไง แหลเป็นไงบ้าง อ้าวนู่นอุ้ยนี่อู้ท่านผู้ชม โอ้ น่า โอ้โห รอบที่แล้วก็ได้ปลาไหลไปรอบนี้ได้ปลาไหลอีกตัวเบ้อเร่อเลยโอ้นั่น ปัดโธ เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โห เห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย โอ้โหนี่มันต้องได้อย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ สุดยอดแล้วนี่ฮะ ต้องมาดูทุกวันนะผมช่วงน้ำขึ้นเนี่ยฮะไอ้รอบนี้ได้ตัวเป็น3แล้วเนี่ย อ้าว รอบปลาลังทำงานดีด้วยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้จันยังไม่เห็นย้อนตันจันยังไม่โดนเลยอ่ะ <laughs> เอาโอเคไปเดี๋ยวผมขอดักฮะเดี๋ยวไปดูกันต่ออ้าว ลั่นดีจังอ่ะเมื่อวานนี้ลั่นเป็นปลากระดีนะผม วันนี้มั่งเดี๋ยวดูเนี่ย นี่ครับผม โอ้เป็นไงเป็นไง ลองดูกันหน่อยฮะมันจะเป็นอะไรอีก <laughs> น้ำกำลังสวยครับผมเนี่ย ชอบมากเลยฮะอย่างเงี้ยดูนะปลาวิ่งกันปุ๊บปั๊บ ปลาซิวมันเข้ามาผมเนี่ยเดี๋ยวปลาช่อนมันจะเข้ามานี่ละ เข้ามาหากินกันตรงนี้เลยเนี่ย เข้ามาหากินบ้างเข้ามาหาที่วางไข่กันบ้างนะลองดูกัน อย่างเงี้ย เงียบไปแล้วท่านผู้ชม เงียบ แต่ผมมองดูว่ามัน จันมันหนักๆนะเนี่ย จันมันหนักนะเนี่ยเดี๋ยวอุ้ยนนอุ้ย เห็นแล้วอุ้ย อ้าว เฮ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยว โอ้ยครั้งแรกในชีวิตนะผมนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี่ ปลาไหลเข้าจันน่ะดูดิอุ้ยโอ้ โอ้เดี๋ยว ให้มันไหลก่อนอุ้ยใหญ่ใหญ่จัดเลยท่านผู้ชม ปาดโอ้ ผมว่าแล้ว ทำไมจันมันหนักจังนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี่ เนาะ โอ้โหนี่ เป็นไงล่ะนี่ไงปลาไหล2ตัวแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยว เมื่อวานนี้ผมว่าผมก็ได้ตัวโตนะอันนี้ตัวโตฝ่าอีกอ่ะ เอ้านี่นี่นี่หูยนี่ ท่านผู้ชมดู ป้าโธ นี่ โอ้โห ไม่ต้องไปดักให้เสียเวลานี่เลยเข้าหมดเลยเนี่ย ทุกอย่างครับผมเนี่ยมันบ้าน้ำหมดเลยครับผมเนี่ย บ้าน้ำเนี่ยฮะปลาไหลยังบ้าน้ำเลยเนี่ยโอ้ ดูเถอะ โอ้ใหญ่กว่า2ตัวเมื่อวานอีกอะ ป้าโธ่2ตัวนี่เป็นโลเลย โอ้ จุ่มน้ำมาแห้งแล้ว เอาโอเคเดี๋ยวผมขอ โอ้นี่ครับผมสำหรับผลงานวันนี้นะครับผมท่านผู้ชม นี่ โอ้โหวันนี้ ปลาไหลนี่แต่ใหญ่ๆอ่ะ โอ้เมื่อรอบที่แล้วผมว่าได้ใหญ่แล้วรอบนี้ใหญ่ฝ่าอีกอ่ะโอ้2ตัวนี่ เกือบโลนะเนี่ยท่านผู้ชมนี่โอ้สุดยอดสุดยอดเลยอ่ะ โอ้นี่อ่ะ โอ้ปลาไหลเข้าจั่นด้วยผมก็เพิ่งเคยเจอกันนี่ฮะนี่ฮะ <laughs> โอ้สุดยอด แล้วผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผมหนูผมฝนมาแล้วท่านผู้ชมนู่นน่ะ มืดตึ๊บเลยฟ้าลั่นคึมคึมคึมเลยครับผมอย่างเงี้ยได้ลุ้นได้ลุ้นแน่นอนครับผมแก